สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีครับช่องอ้ายขุนดอน Channel ลูกอีสานบ้านนา มาสวัสดีพี่น้องเศร้าๆพูนกับเฒ่าแก่ยี่ครับพุ่นอันนี้ผู้จัดการ <laughs> อันนี้ผู้จัดการครับ ผมมารับจ้างเพิ่นครับพี่น้องครับเอามื้อนี้สิพาพี่พาน้องมาหว่านข้าวมื้อนี้ได้ฤกษ์งามยามดีไถหดแล้วเรียบร้อยแล้วครับเบิ่งเบิ่งเบิ่งครับพี่น้องเบิ่งเบิ่งทางนั้น เบิ่ง ว่าสิเฮ็ดนาปังพี่น้องนาปังยามหนาวว่าซั่นว่าเฮ็ดนาปีบ่ได้เด้สิได้เฮ็ดนาปังมื้อนี้ครับ เป็นข้าวกขหกสิบเอ็ดครับ กำลังฮิตว่าซั่นว่า ข้าวแปดเก้า เก้าดีสิบดีครับมื้อนี้เป็นวันที่สิบเก้า เดือนมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับเก้าดีสิบดีครับพี่น้อง ทางนี้ก็เป็นนี่แหละครับเนี่ยปัจจัยหลักเข้านาปัง คลองใส่ไก่ หกไร่ครับหกไร่ถึงเจ็ดไร่ขึ้นนะครับ ไถไถเทียเดียวเลยเด้อนี่ มันหนาหนาวร่มเนาะครับมันแห้งง่ายดินดินมันเป็นดินแข็งครับ ไถอยู่สองมือครับทั้งไถทั้งปรับเกรดครับพี่น้องครับทั้งไถทั้งปรับเกรดอยู่สองมือก็ หนาหนาวเลยล่ะอันนี้คือ ว่าสิจ้างคนมาวานซอยคือสิบ่คือดอกครับพี่น้อง แต่ว่า จ้างเพิ่นดีกว่าดิ <laughs> เพิ่นผู้เดียวนี่ก็คือสิได้อยู่ดอกมั้ง ก็คือสิแล้วโทกอยู่ดอกครับนี่ ครับสลิงเฮานี่เครื่องว่านปุ๋ยเนี่ยครับเขาเรียกเขาเอิ้นเครื่องว่านปุ๋ยว่าซั่นว่า นี่ละตัวซอยจ้างเพิ่นผู้เดียวนี่ละคือเน็ตสตาร์เบิ่งอยู่ครับตั้งแต่ว่านเขาหน้าน้ำที่เดียวพุ่นน่ะ เครื่องเป็นรุ่นอิหยังบุ เนี่ยครับ สีแดงเมืองเกืองได้ครับนี่ฮันเตอร์ว่าซั่นว่าเครื่องพ่นปุ๋ยเครื่องพ่นปุ๋ยพ่นเขาใส่น้ำจากนี่แหละครับ น้ำจากห้วยน้ำกะมี่ครับก็สิเอาน้ำเข้ามา เนี่ยครับ ตอนนี้ก็เป็นใสไก่งามอยู่แล้ว หนาฝนมาจะสิเป็นใสหยังล่ะครับพี่น้อง <laughs> สิเป็นใสแตกบ่ล่ะฮะ <laughs> เอาไผ่เบิ่งพันเขาแข็งๆครับ ดินมันเป็นแข็ง แต่ว่าดินแนวนี้เนี่ยถือน้ำนี่ลมเป็นตมเลยนะครับ นี่ครับดินแข็ง อันนี้เป็นปุ๋ยห้องพื้นครับปุ๋ยห้องพื้นซื้อมาสามกระสอบครับ ปุ๋ยห้องพื้นคือว่า ฮิวมิกพัดว่าสันว่าตานินเพชรว่าสันว่าห้าสิบกิโลครับพี่น้อง ปุ๋ย ยังห้องพื้นยังดีว่าสันว่าเฮ็ดให้ดินร่วนซุยดีว่าสันว่า ก็สิสุดยอดของเขาเจ้าตัวนะครับพี่น้อง คนซื้อหลายๆ คนนิยมใส่หลายๆครับพี่น้อง อันนี้เป็นขั้นเขา เป็นพันธุ์ข้าวเปลือก ข้าวเปลือกว่าสันว่าเป็นพันธุ์ข้าวเปลือกครับ นี่เบิ่งซื้อ พันธุ์ข้าวเปลือกอิหยังนอ พันธุ์ข้าวเปลือกเม็ดบริสุทธิ์ร้อยละเก้าสิบแปดอัตราส่วนเก้าสิบแปด อาซา หมายเลข ครับ เห็นแต่แปดเก้านี่แหละ แต่ว่าเขาเจ้าจดนี่เขาเจ้าว่าจดกขหกสิบเอ็ดนะครับเลขหกสิบเอ็ดนะครับ เนี่ยครับ เนี่ยครับกขหกสิบเอ็ดครับพี่น้องนั่นอันนี้กขหกสิบเอ็ด จดทะเบียนด้วยกขหกสิบเอ็ด เป็นเขาอ่าเขา ถ้าภาษาบ้านเฮาเขาเอิ้นเขาดอ อายุแปดอายุประมาณแปดสิบมือครับ ระยะการปลูกเริ่มตั้งแต่ปลูกแล้วการเก็บเกี่ยว แต่กับบ่ฮู้คือกันว่าเฮามาทดลอง เนี่ย เอามื้อนี้ก็เฮามาทดลองปลูกครับพี่น้องครับทดลองเห็นนาปังเบิ่ง ผิดถือกันใดบ่มี บ่มีผิดไม่ถือเนาะเป็นการทดลองนะครับพี่น้องผิดถือกันใดก็ขออภัยหรือคอมเมนต์มาได้เด้อครับพี่น้องครับผม ที่คอมเมนต์มาบอกความรู้เป็นวิทยาทานกันแน่เพราะว่าเฮาก็บ่เคยเฮ็ดเทียนาปังเฮ็ดแต่นาปี แปลงนาอยู่นี่เพิ่งได้เฮ็ด ปีนี้ปีแรกเพราะว่าก่อนหน้านี้คือปล่อยเป็นแปลงหญ้าเลี้ยงงัวครับดินมันค่อนข้างสิแน่นแน่ ไถก็ไถทีเดียวสิบ่รอเบิ่งว่าครับเป็นได เก้าดีสิบดีมื้อนี้ครับเป็นวันที่สิบเก้าเอาเรื่องงามยามดีเด้อเจ้าที่เจ้าทางพ่อแม่ปู่ย่าตาทวดอันใดกะมื้อนี้ลูกหลานสิปลูกข้าวเฮ็ดข้าว เฮ็ดข้าวนาปัง ให้ได้อยู่ได้กินให้ ต้นออกงอกงาม ตรงๆนะครับพี่น้องบ่ได้ให้ได้เก็บได้เกี่ยวนะครับบ่มีอุปสรรคเด้อบอกกล่าว อ่าก่อนสิเฮ็ดนาเขาเจ้าว่า ให้บอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทางอ่าผีให้ผีหน้า ผู้ปกปักรักษาเทพเทวดาให้เพิ่นได้ อำนวยอวยทางให้ตลอดรอดฟัง ให้ได้โชคได้หมานครับพี่น้องเอาติดตามเบิ่งครับ ร่องพื้นโดยปุ๋ยชีวภาพครับ ปุ๋ยชีวภาพร่องพื้นแล้วก็ค่อยบานอีกทีหนึงแล้วก็ปั้นปั้นรอบแรกแล้วก็ อ่าค่อยมา บานเมล็ดพันธุ์แล้วก็ค่อย เที่ยงพักเที่ยงแล้วค่อยมาบานขวา เบรกก่อน เบรกก่อน ปั้นแล้วแล้วผมผมมันปุ๋ยห้องพื้นเรียบร้อยแล้วเนี่ย ปั้นปุ๋ยห้องพื้นเรียบร้อยแล้วสองไหอีพอ จะแล้วให้นี่แล้วขึ้นไปกินข้าวก่อนค่อยลงมาปั้นต่อกันเลย
แล้วแต่
เดี๋ยวผมไปซื้อน้ำกิน
ฮะเออเออ
เนี่ยครับผู้เฒ่าอยากเห็นหน้า
หาแนวมา
เห็นหน้าปัง เกือบแปดสิบแล้วด้วยครับเนี่ย <laughs> เฒ่าแก่งี้ ไปครับเดี๋ยวไปพักเที่ยงก่อนครับเดี๋ยวค่อยมา เห็ดต่อ ค่อยเมื่อวาน จงไปกันนานสิได้นานสิได้บ้าน ลงเมล็ดแล้วก็ปั้น ละเอียดอีกที่หนึ่งครับกระสอบยี่สิบห้ากิโลครับ แปลงนี้ประมาณหนึ่งไร่ อันนี้กะหนึ่งไร่ กะวานไปแล้วมื้อนี้ วานช่วงบ่ายได้สองถุง ได้สองแปลงนี่ครับ สองขีดไถหน่อยนี่สองขีดไถนี่ครับ อันนี้ข้างนี้พ่อกำลังปั่นอยู่ ให้พ่อ เพิ่นกำลังปั่นอยู่ครับ ปั่นซับขวาง ปั่นไล่ขวางแล้วก็พันตัดแล้วก็ปั่นไล่ยาวครับสามรอบ โอ้ยเป็นไงไอ้ปั่นยากบ่
บ่ยากเด้ล่ะ
โอ้ยที่แข็งแรงเดี๋ยววะ <laughs> อ่ะยิ้มนะยิ้มนะ <laughs> เออผู้เฒ่าสุดยอดเลยครับ ครับ ปั่นได้พอปั่นเองของสันว่าโอ้ ได้สองไฮแล้วแล้วแล้วมื้อนี้ได้สองไฮ คำว่าแล้วบ่ทันได้แล้วเบิดหรอกครับ ได้สองไฮมื้อนี้หว่านพันธุ์เข้าไปเรียบร้อยแล้ว กำลังปั่นอยู่ครับ ให้พ่อเพิ่นปั่น ครับผมเกิดบ่เกิดคืออีกเรื่องหนึ่งก็บ่ฮู้คือกันก็หวังภาวนาว่าเฮาเฮ็ดอิหยังทุกสิ่งทุกอย่างก็เฮ็ดให้มันดีเนาะครับพี่น้องครับเอาเฮ็ดดีที่สุดแล้วเกิดบ่เกิดก็ว่าได้ผลลัพธ์จังไดก็ค่อยว่ากันอีกเทื่อหนึ่งครับพี่น้องมื้อนี้มาอัปเดตสู่พี่สู่น้อง เบิดมื้อแล้วครับได้ส่ำนี้ฝากพี่ฝากน้องติดตามไปด้วยครับพี่น้องครับผมขอขอบคุณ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 หลายๆสำหรับผู้ใดที่ติดตาม ขอบคุณขอบคุณสำหรับผู้ใดที่เบิ่งใหม่แล้วก็เบิ่งเก่าขอบคุณขอบคุณครับ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ